ครับวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานตัวโปรแกรมนะครับซอฟต์แวร์ของตัว PONPE 419AQ นะครับตัวซอฟต์แวร์นะครับจะมี ไปให้ในกล่องหรือในชุดของตัวเครื่องนะครับ การลงซอฟต์แวร์ก็ ลงเหมือนโปรแกรมทั่วไปเลยนะครับลงตัว install ก่อนนะครับแล้วก็ มาดูในส่วนของตัว driver ของ USB เพิ่มเติมนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาของตัวโปรแกรมมันจะเป็น ชื่อคำว่า Log Express นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าไม่แสดงที่หน้าจอนะครับก็กดที่ Start นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มาที่ตัว L นะครับเราดูคำว่า Log Express นี้แล้วก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราเชื่อมต่อตัว PONPE 419AQ เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ดูว่า ตัว COM port นะครับโชว์ที่ COM port เท่าไหร่นะครับมาที่คลิกขวาที่ This PC นะครับแล้วก็ เลือก Manage แล้วก็มาที่ Device Manager นะครับมันจะมีคำว่า port com LPT ตัวนี้นะครับมันโชว์เป็น COM 3นะครับแล้วเราก็ไปใส่ในส่วนของตัว Communication นะครับของตัวโปรแกรม นะครับที่ COM 3หรือนะครับเลือกเป็น Auto Connect ก็ได้นะครับ ถ้ามัน Connect กับตัวโปรแกรมมันจะขึ้นเป็น Data Logger Connected ตัวนี้คือมัน Connect กันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าการดาวน์โหลดนะครับถ้าเราต้องการจะตั้ง ID ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นห้องที่3นะเป็นจุดที่3เราก็ใส่เป็น03มันสามารถเปลี่ยนได้ นะครับเรามาที่ Setting มาที่ Logger แล้วก็เปลี่ยนเป็น 03นะครับคือเป็นจุดที่3ที่เราต้องการนะครับ แล้วกด X ออกนะครับ exit ออกแล้วกดตัว log info อีกครั้งหนึ่งนะครับตรง ID ตัวนี้มันจะเปลี่ยนนะครับเป็น 03 นะครับ ถัดมามันจะบอกเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่ตัวเครื่องบันทึกอยู่ตอนนี้มีทั้งหมด 8,000 ข้อมูล นะครับแล้วก็ start time เวลาเท่าไหร่นะครับ วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรนะครับ start time แล้วก็ end time นะครับวันที่เท่าไหร่แล้วก็เวลาอะไรนะครับแล้วก็ sample rate นะครับเราตั้งไว้ที่กี่วินาที นะครับอันนี้ตั้งไว้ที่ ทุก1วินาทีนะครับทุก1วินาทีจะบันทึก1ครั้ง นะครับเราตั้งที่ตัวเครื่อง นะครับจากนั้นกดดาวน์โหลด นะครับตัวเครื่องก็จะดาวน์โหลดจนครบนะครับ 8,000 ข้อมูลนะครับรอสักครู่หนึ่ง นะครับ เมื่อ ตัว เครื่องนะครับตัวโปรแกรมนะครับดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของหน้าจอกราฟนะครับ แต่ละเส้นแต่ละสีมันจะบอกว่าค่าอะไรนะครับก็คืออันนี้เป็นอุณหภูมินะครับ T คือ temp area นะครับ แล้วก็พื้น temp air นะครับก็คือ อุณหภูมินะครับแล้วก็ RH ก็คือความชื้นนะครับ TP ก็คือ dew point นะครับ อันนี้เป็น wet point แล้วก็เป็น CO นะครับคาร์บอนมอนอกไซด์ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์ ก็เราสามารถติ๊กออกได้นะครับว่าเราจะดูแค่กราฟไหนกราฟหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ด้านล่างนะครับมันจะบอกว่าจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะครับ วันที่เวลา นะครับแล้วก็ ค่าของอุณหภูมิความชื้นนะครับ dew point wet point CO CO2 นะครับมันก็จะบอก นะครับแล้วก็ ทั้งหมด 8,000 ข้อมูลนะครับจบ ที่เท่านี้นะครับ ทีนี้นะครับการ export ตัว ซอฟต์แวร์ตัวนี้มันจะ export เป็นไฟล์ text นะครับมันจะออกข้อมูลตรงนี้ออกมานะครับแต่ทีนี้หัวด้านบนนะครับ number date time ตัวนี้ ด้านบนทั้งหมดจะไม่ได้มาด้วยนะครับเราก็ export เป็นไฟล์ text ก่อนแล้วก็ copy ในไฟล์ text นะครับไปใส่ใน Excel แล้วค่อยไปเติมหัวของตัว Excel อีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกัน นะครับก็คือ save นะครับไปที่ไฟล์กด save เลือก จุดที่เราต้องการเก็บไว้นะครับ ตั้งชื่อนะครับมันจะเป็นไฟล์ text กดโอเคนะครับนี้นะครับก็มันจะมีไฟล์ text ตัวนี้ออกมา ไฟล์มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เราก็สังเกตเอานะครับอันแรกก็จะเป็น ในส่วนของครั้งนะครับหรือเปิดตัว โปรแกรมนะครับเทียบดูว่าค่าไหนคืออะไรนะครับ แล้วก็เอาหัวตัวนี้นะครับไปใส่ นะครับที่ตัว ด้านบน ตัวนี้นะครับ ก็ ลอง Copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของตัวไฟล์ Excel ก็ลองกด วางดูมันจะเป็น ลักษณะนี้นะครับก็ลองมาจัดเรียงดูนะครับหรือว่าจะ Copy ทีละคอลัมน์ก็ได้นะครับ Copy ทีละคอลัมน์แล้วก็จัด ว่าอันไหนคืออะไรนะครับแล้วก็ใส่ตัวหัว ของ Excel ตัวนี้ นะครับให้ถูกต้องก็คือดูค่าด้านหลังตัวนี้นะครับว่าค่านี้คืออะไรนะครับเทียบกับตัวโปรแกรมตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวหัวด้านบน ในไฟล์ Excel ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัว ถ้าเราจะปริ้นนะครับกราฟตัวนี้นะครับมันจะปริ้นได้เป็นแค่ปริ้นกราฟ นะครับก็คือเราจะปริ้นเป็น print to PDF นะครับ print to PDF เพื่อที่จะเอากราฟอย่างเดียวนะครับก็คือเหมือนกับ print screen ตัวนี้ออกมา นะ print screen ตัวนี้ออกมาให้นั่นเองนะครับ เราแค่ไปที่ไฟล์แล้วก็ เลือก print แล้วก็เลือกเป็น print PDF นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับแต่มันจะไม่ได้มาทั้งหมดนะครับข้อมูลถ้าเราจะเอาแค่ในส่วนของรูปภาพอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับการเก็บข้อมูลนะครับของตัวเครื่องนะครับตัว logger ของตัว 419AQ นะครับ การลบข้อมูลนะครับถ้าเรากดบันทึกครั้งต่อไปที่ตัว มิเตอร์ตัวเครื่องนะครับข้อมูลเก่าที่เรา บันทึกมาเนี่ยมันจะหายไปเลยมันจะถูกเขียนทับไปเลยนะครับ ก็คือว่าทุกครั้งที่เรากดสตาร์ทใหม่ที่ตัวเครื่อง ของตัวมิเตอร์นะครับข้อมูลเก่าที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันจะหายไปอัตโนมัติหรือมันจะถูกเขียนทับไปโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเคลียร์ข้อมูล นะครับ คือถ้าเรา กด เริ่มบันทึกข้อมูลเก่าก็จะหายนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการกดบันทึกนะครับเพิ่มเติมให้นะครับของตัวเครื่องมิเตอร์นะครับ สำหรับเบื้องต้นนะครับของการใช้ตัวซอฟต์แวร์นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับสำหรับการตั้งค่านะครับให้ตัวเครื่อง Record นะครับแบบอัตโนมัตินะครับก็อันดับแรกนะครับให้เราถ้าเครื่องเปิดอยู่ให้เราปิดเครื่องก่อน นะครับ จากนั้นกดปุ่ม on off ค้างไว้ หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับมันจะเริ่มต้นด้วย P10 นะครับแล้วก็เลื่อน ไป P40 นะครับ กด Enter ตัวนี้มันจะบอกนะครับว่าเราจะเก็บบันทึกทุกกี่นาทีกี่วินาทีกี่ชั่วโมง ก็คือว่าถ้าเราตั้งไว้ 5 แล้วหลังมันจะเป็นหน่วยวินาที ก็ทุกๆ 5 วินาทีนะครับ ตัวเครื่องจะทำการ record ข้อมูล 1 ครั้ง นะครับ 5 วินาที 1 ครั้ง 5 วินาที 1 ครั้งเก็บไว้ในตัวเครื่องนะครับ ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นเราก็เลื่อนตำแหน่งครับมาที่นาทีก็ได้มาที่ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะครับ กดปุ่ม enter เพื่อเลื่อน นะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกศรขึ้นหรือลงเพื่อเพิ่มค่าลดค่าตัวนี้นะครับเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ กด enter จากนั้นกด ESC ออก มันจะเด้งไปที่หน้าจอการวัดค่าปกตินะครับแล้วก็กดโหมดดูก็ได้นะครับ ว่าเราจะดูพารามิเตอร์ไหน ทีนี้เราจะทำให้ตัวเครื่อง Record นะครับ กดปุ่ม Start ค้างไว้ มันจะมี REC กระพริบนะครับ ถ้ามี REC กระพริบก็แสดงว่าตัวเครื่อง กำลังบันทึกข้อมูลอยู่ นะครับ ก็คือ 5 วินาทีที่เราตั้งไว้มันจะบันทึก 1 ครั้งนะครับ ถ้าเราอยากจะหยุดนะครับ Record ก็กด Start ค้างไว้ สถานะ REC หายแสดงว่าตัวเครื่องหยุดการบันทึก นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะบันทึกครั้งต่อไปนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมนะครับ แต่ ข้อมูลที่เราบันทึกมารอบแรกนะครับ จะถูกเขียนทับโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดข้อมูลออกมานะครับ อย่างเช่นเรา บันทึกข้อมูลตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ ถึงเที่ยง นะครับ แล้วนะครับ เราลืมโหลดข้อมูลนะครับ แล้วเรามากดบันทึกอีกทีตอนบ่ายโมงนะครับ ข้อมูลตอนเช้านะครับที่เรา กดบันทึกมานะครับ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงก็จะหายไปนะครับ ตัวเครื่องจะเขียนทับข้อมูลอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้น จึงแนะนำนะครับ ก็คือ stop record แล้วนะครับ ให้ดาวน์โหลดข้อมูล ไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าลืมแล้วกดบันทึกใหม่นะครับ มันจะเป็นการเขียนทับข้อมูลเดิมนะครับ ที่เราบันทึกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า stop record เมื่อไหร่ก็ดาวน์โหลดข้อมูลออกมาเลย นะครับ ไม่งั้นข้อมูลที่เราบันทึกมาก่อนอันนี้ก็จะหายไปเลยนะครับ สำหรับการกดบันทึกก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือการถ้าการลบ record อัตโนมัติที่เราบันทึกมา ก็คือว่าถ้าเราเริ่มบันทึกใหม่เมื่อไหร่มันก็ จะทำการลบอัตโนมัติไปเลย คือการเขียนทับข้อมูลเก่าไปเลยนะครับสำหรับการกด ของตัวเครื่องก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ